สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสุดท้าย เป็นวันส่งท้ายปีเก่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ท่านใดที่กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัย หรือถ้าท่านใดนะคะ ไม่ได้ไปฉลองวันส่งท้ายปีเก่าที่ไหนก็มารับชมช่อง Nimda Variety ได้ค่ะ คลิปนี้นะคะ แอดมินขออนุญาตนำข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยพรอปิก้าพูดถึงโครงการที่ครม.นายกเศรษฐาทวีสินได้อนุมัติโครงการนอกงบประมาณไปกว่า สองแสนหกหมื่น ล้านบาทค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันในคลิปนี้นะคะ ว่ามีโครงการอะไรบ้าง เดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่นายกเศรษฐาทวีสินนะคะ ขึ้นรับตำแหน่งแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลก็มีการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา ในสภาวะที่เศรษฐกิจไทยในขณะนั้นก็บอกว่าสะบักสะบอมมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ไม่นานนะคะ ก็มาเผชิญกับราคาพลังงานที่ปรับตัวสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่องทำให้ราคาน้ำมันที่ใช้ในภาคขนส่งต้นทุนของพลังงานต่างๆการผลิตไฟฟ้าก็สูงขึ้น ค่าไฟแพง แก๊สหุงต้ม และราคาสินค้าปรับตัวสูงขึ้นก็มีผลกระทบกับค่าครองชีพของประชาชนชาวไทยเรานะคะ ซึ่งหากย้อนหลังไปดูตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครม.นัดแรกมีมติเห็นชอบมาตรการเร่งด่วนในระยะสั้นเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานให้แก่ประชาชนค่ะ โดยการปรับลดภาษีน้ำมันดีเซลอีก สาม เดือน ทำให้กรมสรรพสามิตขาดรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท แล้วก็ใช้กลไกกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปแทรกแซง ราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกินลิตรละ สามสิบ บาท รวมทั้งตรึงราคาขายปลีกก๊าซหุงต้มนะคะ หรือว่า แอล พี จี ไว้ที่ระดับ สี่ร้อยยี่สิบสาม บาทต่อถังขนาด สิบห้า กิโลกรัม แล้วก็ปรับลดอัตราค่าไฟฟ้ารอบแรกในรอบบินเดือน กันยาถึงธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากอัตรา สี่บาท สี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วย ลดเหลือ สี่บาท สิบ สตางค์ต่อหน่วย แล้วก็มีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยว โดยการเปิดฟรีวีซ่าสำหรับจีน คาซัคสถาน รัสเซีย อินเดีย แล้วก็ไต้หวันค่ะ และก็มีมติอนุมัติงบกลางอีก เก้าร้อยเก้าสิบแปด ล้าน สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ อุดหนุนค่าเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด สองล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบสี่ คนค่ะ ต่อมาที่ประชุมครม.วันที่ สิบแปด กันยาปี หกหก นะคะ ก็มีมติปรับค่าไฟฟ้ารอบที่สอง จากอัตรา สี่บาท สิบ สตางค์ต่อหน่วย ลดลงเหลือ สามบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ทั้งสองรอบทำให้ค่าใช้จ่ายภาคครัวเรือนลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานไปหารือกับบริษัทปตท.นะคะ ปรับลดค่าก๊าซธรรมชาติ หรือที่เรียกเก็บจากกิจการผลผลิตไฟฟ้าจากเดิมกำหนดไว้ สามร้อยยี่สิบสามบาท สามสิบเจ็ด สตางค์ต่อ หนึ่ง ล้าน บี ที ยู เป็นไม่เกิน สามร้อยสี่บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ต่อล้าน บี ที ยู และให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผ.นะคะ ชะลอการต้องเรียกเก็บเงินค่า เอฟ ที คงค้าง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ล้านบาทคืนจากประชาชน สามสิบแปดบาท สามสิบเอ็ด สตางค์ต่อหน่วยค่ะ ยืดออกไปอีก สี่ เดือนคิดเป็นเงิน สองหมื่นสามพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทซึ่งก็ให้รัฐวิสาหกิจทั้งสองแห่งเรียกเก็บเงินจากประชาชนคืนภายหลังสถานการณ์พลังงานกลับมาเข้าสู่ภาวะปกตินะคะนอกจากนี้ครม.ก็ยังมีมติขยายกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเป็นอีก หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทค่ะ จากเดิมที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำไว้ สามล้านสามแสนห้าหมื่น ล้านบาท กลายเป็น สามล้านสี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท เพื่อเตรียมไว้ใช้ในโครงการลงทุนต่างๆตามนโยบายของรัฐนะคะ แล้วก็มีมติอนุมัติงบกลางอีก สองพันสามร้อยสิบ ล้านบาทอุดหนุนค่าอาหารกลางวัน แล้วก็จัดซื้อนมโรงเรียนในไตรมาสที่สี่ของปี คือวันที่ ยี่สิบหก กันยายน หกหก นะคะ ที่ประชุมครม.ก็มีมติเห็นชอบมาตรการพักชำระหนี้ให้แก่เกษตรกรรายย่อยที่มีมูลหนี้ไม่เกิน สามแสน นะคะ ซึ่งภายหลังข่าวบอกว่าขยายมูลหนี้ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะคะ จำนวน สองล้านหกแสนเก้าหมื่นแปดพัน รายค่ะในเฟสแรกของปีนะคะ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาหกหก ไปถึง สามสิบ กันยาปี หกเจ็ด ค่ะ และก็ให้ธกส.ปล่อยสินเชื่อให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการรายละไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณมาชดเชยภาระดอกเบี้ยให้กับธกส.วงเงิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบหก ล้านบาท และค่าใช้จ่ายธกส.ในโครงการพัฒนาศักยภาพเพื่อฟื้นฟูลูกหนี้ที่เข้าร่วมโครงการนี้อีก หนึ่งพัน ล้านบาท รวม หนึ่งหมื่นสองพันเก้าสิบหก ล้านบาทปัจจุบันมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนี้แล้วกว่า เจ็ดแสน รายนะคะ นอกจากนี้ที่ประชุมครม.ก็ยังมีมติอนุมัติงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นวงเงินกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ล้านหกแสนสองหมื่น บาทนะคะ ไปสนับสนุนให้ประชาชนเร่งตัดสินใจซื้อรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี นะคะ วงเงิน หนึ่งพันยี่สิบสี่ ล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น บาท และก็มีโครงการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท และสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกหนึ่งหก นะคะ จำนวนเงิน สาม ร้อยเก้าสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทค่ะ หลังจากดำเนินการตามมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายของภาคครัวเรือนไปแล้ว มาถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ ก็คือการเติมเงินให้ประชาชนไปจับจ่ายใช้สอย คาดว่าจะใช้งบประมาณ ห้าแสนล้าน โดยที่ประชุมครม.วันที่ สาม ตุลาปี หกหก นะคะ มีมติแต่งตั้งคณะกรรมการโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet และก็ยังมีมติเห็นชอบให้กระทรวงการคลังค้ำประกันเงินกู้ให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทย นำไปใช้ในการเสริมสภาพคล่องในปีงบ สองห้าหกเจ็ด วงเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้าน นอกจากนี้นะคะ ที่ประชุมครม.ในวันที่ สิบหก ตุลาปี หกหก ก็มีมติอนุมัติให้การรถไฟดำเนินโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่ขอนแก่นหนองคาย ในวงเงิน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านค่ะ และในวันเดียวกันที่ประชุมครม.ก็ได้มีมติอนุมัติมาตรการลดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุด ยี่สิบ บาทตลอดสาย เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลา หกหก ไปถึง สามสิบ พฤศจิกา หกเจ็ด นะคะ สำหรับรถไฟชานเมืองสายสีแดงของการรถไฟแห่งประเทศไทยและรถไฟฟ้ามหานครสายฉลองรัชธรรมหรือว่าสายสีม่วงของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่าฟฟม.นะคะเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชนเป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี จากโครงการนี้นะคะ คาดว่าก็จะทำให้การรถไฟก็จะสูญเสียรายได้ปีละ เจ็ดสิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะคะ และการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนหรือว่ารฟม.ก็จะสูญเสียรายได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามล้านสองแสนสามหมื่น บาทค่ะ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลา หกหก นะคะ มติครม.ก็เห็นชอบให้ปรับลดภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันเบนซินลงลิตรละ หนึ่ง บาทตามสัดส่วนของเนื้อน้ำมันที่ผสมอยู่เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ โดยให้ใช้กลไกของกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปแทรกแซงให้ราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด ลดลงลิตรละ สองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ คาดว่าจะทำให้กรมสรรพสามิตขาดรายได้ไป สองพันเจ็ดร้อย ล้าน อีกทั้งที่ประชุมครม.ก็มีมติเห็นชอบให้ธนาคารออมสินและธกส.ดำเนินโครงการสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยอิสราเอล เนื่องจากมีสงครามนะคะ วงเงินอยู่ที่ สองพัน ล้านบาท โดยให้เป็นธนาคารละ หนึ่งพัน ล้านบาท ปล่อยกู้แรงงานไทยที่เดินทางกลับจากอิสราเอลไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อรายนะคะ เพื่อนำเงินไปชำระหนี้จากการไปทำงานที่อิสราเอลแล้วนำไปลงทุนประกอบอาชีพใหม่ กรณีเกิดความเสียหายจากการดำเนินโครงการดังกล่าวเนี่ยรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน มาชดเชยให้กับออมสินแล้วก็ธกส.ตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ล่าสุดวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หกหก ครม.มีมติเห็นชอบมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวเปลือกปีการผลิตปี หกหก และปี หกเจ็ด นะคะ จำนวนทั้งสิ้น สอง โครงการ วงเงินรวม ห้าหมื่ มื่นห้าพันสามสิบแปดล้านเก้าแสนหกหมื่นล้านบาทนะคะจำแนกออกเป็นวงเงินสินเชื่อ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท วงเงินจ่ายขาด หนึ่งหมื่นหกร้อยหนึ่ง ล้านบาท โดยให้ธกสปล่อยสินเชื่อให้เกษตรกรและก็สถาบันเกษตรกร วงเงิน สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน เพื่อเก็บข้าวเปลือกในยุ้งฉางเพื่อชะลอการขายข้าวเปลือกเข้าสู่ตลาด สาม ล้านตันนอกจากนี้นะคะ มติครม.ก็ยังอนุมัติมาตรการรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังปี หกหก กับปี หกเจ็ด ค่ะ วงเงิน สามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท แล้วก็ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์อีก หกสิบห้า ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทค่ะ รวม หกสิบ วันที่ครม.เศรษฐาอนุมัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้หลักเกณฑ์การเบิกจ่ายงบปี หกหก ไปพลางๆก่อนนะคะ รวมทั้งอนุมัติงบผูกพัน ปรับลดอัตราภาษีค้ำประกันเงินกู้ให้หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และการใช้จ่ายเงินนอกงบประมาณตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐรวมแล้วไม่ต่ำกว่า สองแสนหกหมื่น ล้านบาทนะคะ ซึ่งตามข่าวบอกว่าพรบงบประมาณรายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยังอยู่ระหว่างการจัดทำและรอนำเสนอที่ประชุมรัฐสภาผ่านความเห็นชอบนะคะ คาดว่าจะมีผลบังคับใช้ในเดือนเมษาถึงพฤษภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ส่วนการใช้จ่ายนอกงบตามมาตรา ยี่สิบแปด แห่งพรบวินัยการเงินการคลัง หลังจากที่สำนักงบใช้หลักเกณฑ์การเบิกจ่ายงบปี หกหก ไปพลางๆก่อนโดยจัดงบชดเชยหนี้ให้กับแบงก์รัฐนะคะ ล่าสุดรัฐบาลก็มีภาระค้างจ่ายเงินชดเชยกับแบงก์รัฐอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสองร้อยยี่สิบเก้า ล้านบาทค่ะ นับรวมกับโครงการสินเชื่อคืนถิ่นแรงงานไทยนะคะ คิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบเก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณรายจ่ายปี หกหก นะคะ เพดานตามกฎหมายอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี ทั้งนี้นะคะ ยังไม่นับรวมโครงการสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพข้าวแจกเงินชาวนาอีก สี่แสนหกหมื่นแปดพัน ครัวเรือนไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่และไม่เกิน สองหมื่น บาท คาดว่าต้องใช้เงินอีก ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท แล้วก็โครงการ Digital Wallet อีก หนึ่งหมื่น บาทที่ต้องใช้เงิน ห้าแสนล้านบาท เหลือเงินนอกงบประมาณให้รัฐบาลใช้จ่ายได้ไปจนกว่าพรบงบประมาณรายจ่ายปี หกเจ็ด อีกล้านบาทค่ะ ตามข่าวที่นำเสนอไปนะคะ ถือว่าเป็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำนโยบายประชานิยมที่เอามาอ้างว่าเป็นนโยบายแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพื่อลดความเดือดร้อนประชาชนค่ะ แต่การใช้เงินเพื่อลดความเดือดร้อนสามารถทำได้หลายรูปแบบแล้วก็ยั่งยืนได้ ทำอย่างไรที่จะเกิดการจ้างงานสร้างรายได้จริงๆ เพราะเม็ดเงินลงทุนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวยาวๆและยั่งยืนยังไม่เห็นวี่แววแล้วก็ action ที่มีจริงๆนะคะ มีแต่อีเวนต์และก็อีเวนต์แล้วจะกระตุกเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างไรนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปสรุปโครงการของครม.นายกเศรษฐาทวีสินนะคะ อันนี้จากใจจริงว่าบางโครงการแอดมินก็ไม่เห็นด้วยนะคะ แต่ขอเก็บไว้ในใจคนเดียวแล้วกัน แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดเห็นเป็นอย่างไร ถ้าชอบและเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปดีๆ สาระใหม่ๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาทำอะไรก็มีแต่เฮงๆปังๆ คิดนึกสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ